พี่อ๋อย
ถูกมาก
โอ้โห
ตอนนี้แปลกใจทำไมพี่หอยบอกว่านะคะ
อะ
เอากระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ
ได้มาทั้งที
อันนี้ได้
คือด้วยความที่เราไม่รู้
อันนี้ด้วย ยังมีอีก
กระเป๋าแบรนด์อันนี้นะ
อ่ะ
ใช่
ใส่ได้เยอะด้วย
แบรนด์ ใช่
ไหน
อือฮึ
เป็นของแบรนด์
อันนี้
แล้วติดยังไง
ของเราเหรอลูก
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ใช่ค่ะ อ่ะ มีอะไรอีกไหมคะ
ที่ติดโทรศัพท์เขานะเห็นไหม
อืม
ไหนอ่ะ
เอา
ติดไว้แถวไหนบ้างแถวอะไร
ใช้งานจริงเลย
นี่ต้องติด
บ้างลูกแสดงให้ดูหน่อยติดโทรศัพท์
นี่ล่ะ
เออ
ถูกใจแล้วค่ะนะคะได้ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันร่วง
ให้น้าดูหน่อยให้น้าดู
ที่ระลึกนะ
เขิน
เลย น้าไลฟ์สด
ระวังร่วงนะ
โอ้ย
โอ้
นั่น
ระวัง
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้อ่ะ
นะ
ไม่เอา
ติดดีๆหน่อย
มันไม่ใช่เหล็ก
ฝาผนังแบบนี้ได้
เนาะ
นี่
ไหมนี่
มันไม่ใช่เหล็กเวียสูงมากเลยลูก
มันต้องเป็นเหล็ก
อ๋อ
นี่อ่ะ
โอ
โอ้โอ้
้
เนี่ยมันต้องเป็นเหล็ก
อ๋อมันต้องตัวพอดีกัน
ใช่ใช่มัน
อืม
อ๋
เป็นอย่างนี้
ก็เป็นเหล็กดูด
อ
อันนี้ของเราเห
โอ้
ปุ๊บ
รอลูก อันนี้ของน้องไอ้
มีมีอะไรอีกไหมคะ
ของน้อง
ไอ้ของไอ้นี่นะที่ถือโทรศัพท์
อันกิฟนั้นมีไหมตัวกิฟนั้นให้ยัง
บอกว่าไปให้หลานๆ
หืม
ให้แล้ว
ที่บ้านด้วย
ให้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวคอยก็
มีมาโชว์หน่อย
คอยก็กระเป๋านี่แล้ว
อันนี้ไปไปดูเดี๋ยวเขาจะโชว์อ้าวเอาไปเอาไปเอาไป
เอามา เราดูของแม่ออฟนะคะ
อ่ะโชว์
ไม่ออฟนี่มีแต่ว่ามันไม่มีที่กลางอยู่แล้วเพราะมันใหญ่เกินห้องอ่ะ
เอาโชว์โชว์เฉยๆ อย่ากลางได้
นี่นี่นี่
ไม่ต้องกลาง
ลม
ร่มแดงร่ม
เออ
ล่มดำ
สีไอ
ทอง
เออ
ดำทองแล้วก็
คนนิ่มจะเอาไปกั้งเลี้ยงสามสาว
อ๋
อือฮึ
อันนี้ของหนู
อ
กั้งหมายถึงว่าเอาไป
หมดเลยเหรอลูก
ทำอะไรปานภาษา
บังแดด
อืมบังแดด
ไทย
บัง
บัง
กลาง
แดด
แดด
ร่มอืม
แต่เห็นเขาเปิดดูสวยด้วยนะปานไอ้ปานก็
อืม สวยสวยใหญ่
สวย
ยังเอา
ด้วย
เครื่องสำอางของหนูคนเดียวเหรอลูก
ค่อยก็ยังเอาเลย
จ้ะ
นี่ของไม่ออฟก็ได้นี่แหละ
อะไรอี
ของพี่เปีย
นี่
กรอง
ด้วย
รองเท้าแท
เท้า
อือฮึ
นแท
อะไรเนาะ
น
โอ้ สวยมาก
อือฮึ
นี่ จริงๆ แอดเคยเห็นแม่ออฟใส่นะคะ
เออเขาชอบอยู่แล้ว
บอกเรา แน่นอนค่ะพี่
อะไร
จริงนะคะสัญญากันแล้วนะ
ไป ไป
บ้านที่ไป
สัญญากันแล้ว
แน่นอน
แน่ไงที่จะไปพระธาตุพนมแล้วก็ไปนอนที่นั่น
อืม
ได้
ยาว
สามวันไม่ออฟเออ
ได้ อยู่หลายวันก็ได้
ไม่ได้เพราะพี่เอาเพื่อนไปด้วยเพราะเออ
โอเค
โอเค
แต่ ขอแค่บอกเราล่วงหน้าเนาะ
ไม่ได้มีเยอะหรอก
อืม
จะเตรียมไว้รอ
ใช่ นะเราจะได้ รอพี่นะรอพี่ต้อนรับพี่ที่นู่นนะคะ แน่นอน เราจะต้องมาเที่ยวอย่างแน่นอนโอเคนะ
ที่เขาว่า อ่ะรองเท้าเบอร์สามหกสามเจ็ดเขาบอกเออรองเท้าทำไมใส่เล็กจังเขาบอก
คะ
ไอ้ปานเหรอ
อืมเขาว่าเท้าค่อยเล็ก
หนูมาถอดรองเท้าแม่ก่อนแม่จะไปอาบน้ำ
ไหน ของไอ้ปาน
ถอดรองเท้ามา
เยอะแยะอืม
โอ้ยเอาไปฝากแม่ด้วยสาวปานก็
โอเค
อืมฝากลูกด้วยอะไรด้วย
ลูกชายด้วยน้องวันใหม่ด้วยโอ้ทั้ง
ใช่
เต็มตึ้งเลย
ครอบครัวนะคะ
เต็มเลย
ถ้าคนไม่มีที่อยู่แล้วเนี่ย <laughs> คนออกมา กระจาย
โอ้ยสุดยอดมากเลยค่
กระจายของทั่วเอามา
อืม
ะ
เอามาอ้างกันแล้วเนาะ
อ่า
เออ
เออนี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ
กระจายล่มก็เห็นอะไรก็เอา
ฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ลมในถูกใจคักหลาย
โอ้เดิน เดินกันแบบลืมสว่างเลยเนาะ
อืม
ไม่
แบบ
ลืม
เป็นไรเลย
แบบดู
ลืมจนมืด
ล่มล่มตอนก่อนค่อยก็ซื้อที่สำเพ็งนี่แหละตอนเอาไปจากกรุงเทพ
เพลิน ใช่
ลืม
นะไปสามอันหายหมดเลย
ลืมสว่างจนเดินมาเขาเก็บของไว้
อ๋อ หลวงพ่อที่
เหมือนไม่ใช่ตื่นตีสี่เลยเนาะ
ที่วัดกกอกว่าขอให้ลูกหายปวดขาเดี๋ยวลูกจะมาใหม่ ที่เดินนี่ไม่ปวดไม่เจ็บเลยเห็นป่ะ
นี่นะคะเอฟ
เดินตรงแนว
ซี ก็เรียบร้อยนะคะก็ขอบคุณทุก
อ๋อค่ะ
สวยไหมเบน
กำลังใจที่แวะเข้ามาพูดคุยทักทายเอาสวยสินั่น
สวยเนาะ โอ้ย
เออลายนี้
พี่อ๋อยจ๋า
ลายนี้นะคะก็
สวย ไม่หมวกเรามันเยอะแล้วไง
ของเยอะ มากมายเลยนะคะก็
อืม
เดี๋ยวพี่จะเอา
ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาพูดคุยทักทายขออนุญาตลงคลิปไว้ก่อนนะคะก็ใครที่อยู่นะที่กทมก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันได้นะคะของกินนะคะโอ้น่าเดินมากนะคะเอฟ
อือหือ นี่บีเอ็ม
ซี สวยมากๆด้วยของเยอะมากมายเลย
เออของเจ้าเด็กขอผ้าห่ม พี่บอกแล้วให้ซื้อกระเป๋ามันจะได้เก็บง่ายๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบางทีหนูอาจจะพับใส่นี่
ไม่ไม่ไม่ได้ เพราะรถรถเขาอะ
ค่อยก็จะภาพเสียง
ทำที่ใส่หลังคาใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีตะข่ายคลุม
มีหลังคา อือฮึ
อืม
อืม
อย่างนี้ก็เหวี่ยงขึ้นไปได้เลย
อืม
แล้วก็เอาไว้ด้านหลังก็ได้เพราะไม่มีใครนั่งอยู่แล้วเนาะถ้าอะไรนั่นเราเราก็
จ้า อืม
ด้านหลังเอาไว้ก่อนแล้วเราก็เก็บข้างบนก่อนด้านหลังเดี๋ยวเราไปส่ง
ก็เดี๋ยวลอง
ใครนั่งเบาะหลังนี่สบายเลย
หนูก็ว่ามันสบายอยู่อันนี้นะมันยาวๆแล้วเอาใส่
เพราะว่าตอน
เสื้อผ้ามันเต็มแล้วพ่อ
ตอนไปก่อนไปส่งที่
ใช่
อัน
เดี๋ยว
หนึ่ง
เนี้ยเรา
จะไปหาอาบ
มันจะเต็ม
ขนาดเรา
น้ำก่อน
รถไงมันไม่มี
สั่งที่เฟซใช่ไหมคะก็ใบละร้อยแล้วไม่แพง
โอเคค่ะโอเค
อือฮึ
ที่อาบก่อน
เดี๋ยวค่อยจะไปอาบดู
ทุกอย่างนะอันเราเราไม่เห็นของแบบนี้แล้วมัน
เออเอาก่อนเลยเดี๋ยวนี้
หัวการค้ามันก็จะมาด้วย
เอาบีเอ็ม
อืม
การค้าก็จะมาแล้วต้องซื้อไปเป็นคันรถ
ใช่
ของเบนซ์บ่
ได้ถ้ามาแล้ว
แมนควง
ซื้อไปจิบเดียวมัน
ของเบนซ์บ่
เออของเรานี่
ก็จะได้คุ้มได้
ไหนอะ
อืม
อันนี้แปลงพี่ใช่ไหมนี่
อืม อันนั้นของแม่พี
จ้าจ้า
เออเอาเอาเชือกมาหน่อยมี
อันนี้ของพี่
อืม
เชือกเนี้ยมาของฉัน
อันนี้
เออ อันนี้ของใคร
ของแม่พี
ของแม่พี่อ่ะ
เออแม่พีนั่งรอย
รั้วยังไม่เปิดเหรอ
เอามาต่อนะคะ ตลาดยามเช้านะคะ ทางเดินยามเช้านะคะ มีพระบิณฑบาตด้วยเอามาหากินกาแฟนะคะ จิบกาแฟมากับพ่อนิ่มแม่ออฟนะคะ จิบกาแฟยามเช้า น่าจะทางโน้นแหละมั้ง อืม
ร้านคอฟฟี่คอฟฟี่อยู่
อืม ไปไหนไม่ถูก
ก็จะใช่
ต้องพึ่งกาแฟ
ใช่แหละพอที่เรามาเมื่อเช้าแต่ ก็ใช้เขาก็เปลี่ยนขาย สวย
กางเกงช้างใส่สบาย รองเท้าสีส้ม เกือบตะพลนะ เกือบพ่อใหญ่พล เราก็มาเป็นกอขอคอ ห้าหก
โอ้ของคือเขาแมวนอนเนาะ
อืมยังว่าอยู่เขายังไว้ให้แมวให้หมา แล้วน่ารักจัง กินกาแฟเยาวราชนะคะ เห็นกระเป๋าเดินทางสวยๆค่ะ แล้วเมื่อเช้าก็ไปซื้อของได้เยอะแยะเลยนะคะ ค่ะ ซื้อของได้เยอะแยะ แล้วก็จะไปต่อประตูน้ำอีกนะคะ ประตูน้ำแล้วก็ ไปบ้านนะคะ พี่อ๋อยผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณพี่อ๋อยจริงๆนะคะ ที่พาเที่ยวพาเลาะนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ ก็ กลับแล้วก็ พาพี่อิสระนะคะ พี่อิสระก็จะไปองค์ปู่ด้วยนะคะ ไปไหว้องค์ปู่ปริจิตรด้วยนะคะสำหรับ พรุ่งนี้น่าจะถึงก่อน เลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เมื่อเช้านั้นก็ได้ของเยอะแยะเลยไปฝากลูกฝากแม่นะคะ ฝากเพื่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปประตูน้ำจะซื้ออะไรไปฝากแม่พีนะคะ จะซื้อไปอยู่นะคะ ค่ะ อื้อหือปูไข่ อื้อหือยำปลาแซลมอนก็มี
กินหรือเปล่า
นี่ก็มีฮะ
กินบ่
กินอะไรกินเลย จะกินอะไรลองชิมไหมล่ะพ่อออฟ ลองชิมดู
เรื่องราคาว่าท่านปะ
เฮ้ยสวยจัง
เวลาเขาจะเล่ามันหลังมันนะ ก่อนก่อน สามสีสีธงชาติ
อืม